คอยนะ สาวน้อยสตรอเบอรี่ก็ต้องกินสตรอเบอรี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว คอยก่อนคอย คอยคอยทางนี้มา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 ทางนี้ นี่นะคอยคอยก่อนคอยคอย ให้เลยลูกนึงแล้วจบกันนะ หลุดละติดกิ๊บติดผมอ่ะ โอ้ยคอยก่อนคอยคอยลูกนึงแล้วจบนะห้ามมาถ่ายอีกนะรู้เปล่า อ้าวสวัสดีค่ะก่อนโอ้ยหล่น เดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีค่ะ เอาไป ทีเดียวเลย อยู่เลย ไม่ต้องมาขอแล้วนะแค่นี้นะผลไม้ตอนเช้าอ่ะ นะสตรอเบอรี่ลูกเดียวนะไม่ต้องไปมองอันนั้นของแม่เข้าใจเข้าใจ ก็กินสตรอเบอรี่ไปแล้วจะมาเอาอะไรอันนี้ปลาต้องโกเนี่ยดมไว้นะ test นะของแม่กินไม่ได้มันมีเกลือรู้เปล่า รู้เปล่ากินไม่ได้พอเพลินกินสตรอเบอรี่ไปแล้วไง จะเอาอีกเหรอ เอาอีกเหรอ เอาอีกต้องไปเอาอะไรมาแลกแล้วต้องไปเอาอะไรมาแลกแล้วเอาอะไรมาแลกก่อนตุ๊กตาอยู่ไหนตุ๊กตาที่ถือมาพี่เสืออยู่ไหนน้องเสือไปเอาน้องเสือมาให้แม่ก่อนน้องเสืออยู่ไหน เอาน้องเสือมาให้แม่ก่อนเอามาทางนี้เอามาทางนี้สิอ้อมมา เอามาให้แม่สิไปโยนให้ใครตรงนั้นล่ะ ฮะ อะไรคะสตรอเบอรี่ติดหัวไง อ่ะไปให้ป้าดูดิป้าเขาเรียกป้าเขาบอกอะไรติดหัวไปให้ป้าดูที่หัวก่อนเร็วแล้วไปหาป้าก่อนเร็ว ไปให้ป้าดูสิไปให้ป้าดูสิว่าอะไรติดหัวสวยหรือเปล่า หล่นแล้วโอ้ ย โอ้ยโอ้ย อ่ะอยู่กับป้าไปนะแม่กินกาแฟแล้วนะ อะไร อะไรเนี่ย หนูรถมาส่งของก็เปล่า ไปไม่ได้ไปไม่ได้ หยุดหยุด หยุด อาละวาดเดี๋ยวเหอะไม่ให้กินหรอกนิสัยไม่ดี แม่ไม่ให้กิน แม่ไม่ให้กิน โวยวายอดต้องจ้องแต่ถ้วยขนมอ่ะ ชีวิตนี้คิดถึงอย่างอื่นบ้างไหม ฮะจ้องแต่ขนมอ่ะ พอแม่ไม่ให้ขนมก็วิ่งไปคาบใบไม้มาฉีกเรียกร้องความสนใจ มันไม่ใช่นะพาเพลินนะพอแล้วนะเข้าใจเปล่า เออใจป่ะแล้วอะไรเลียอะไรอีกเลียอะไรอีก ฮะ เออ นอนเฉยๆก็ได้หรือไม่ต้องทำอะไรได้ไหมนอนเฉยๆอะอย่างเงี้ยนึกออกไหม โอ้โห